วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น อาจมีคำหยาบคาย หรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตาม เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
พี่จอร์จเตือนแล้วนะ สวัสดีครับพี่จอร์จรายงานตัวครับผมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์นะกด Subscribe นะกับช่องนี้ด้วยนะเออมาเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้พี่จอร์จนะขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะคลิปนี้ขอสักสามไลค์ <laughs> เอาฮะวันนี้มาอยู่กับเกม Winner นะ Speed นะแหมเกมนี้เนี่ยเกมสุดมันนี่ไม่รู้ว่ามันคนอื่นด้วยหรือเปล่าแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะมันกับมัน <laughs> เออนะในเกมใหม่ฮะนี่ฮะเกมใหม่ฮะปกติเกมใหม่ไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าคนเล่นไปเยอะแล้วแล้วมันก็แตกกันไปเยอะแล้วนะฮะมันไม่เหลือถึงเราแล้วหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอล้างหน้าไปก่อนนะขอล้างหน้ารูปหน้ามันไปก่อนนี่ในเกมนี้ก็คล้ายๆกับทุกเกมฮะแต่ว่าก็จะเปลี่ยนเป็นแนวรถแข่งนะอืมเป็นแบบโตเกียวดริฟต์นะอืม I wanna if you know เออ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวซื้อไปเลยฮะซื้อไปสามสิบบาทนี่ได้มาแปดหมุนนี่แปดหมุนไปฮะคูณไปฮะเกมนี้มีดีที่ตัวคูณนะนี่ฮะอู้คูณเก้าเฮ้ยสวยอยู่เฮ้ยเอาเรื่องฮะนี่หมายถึงตัวคูณนะตอนนี้ยังไม่ได้บวก <laughs> เออนี่ฮะหมุนลงมาเลยอีกสองหมุนเฮ้ยมันยังไม่ได้สักบาทเลยนะเนี่ยมันยังไม่ได้สักบาทเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าเออเออมันเออมันต้องงี้อืมนี่ฮะแหม่แหม่โค้งสุดท้ายพอดีฮะเกือบตายฮะบิ๊กวินอู้แต่ยังแปดร้อยห้าสิบแปดบาทฮะขาดทุนอยู่ครับอุ้ยเอาฮะปรับฮะปรับไป สองพันห้าร้อย เด้อเออนี่ฮะมันต้องอย่างนี้มาหมุนติ้วติ้วมากดสตาร์ทเออแหมซื้อครั้งแรกเดี๋ยวนี้มันมักจะเป็นอย่างนี้ฮะเกลือไปก่อนก็เลยซื้อน้อยฮะว่าแล้วมันต้องไม่แตกฮะ <laughs> นี่ก็เลยซื้อน้อยไปก่อนเนี่ยปรับมาเป็นห้าสิบครับ สองพัน นะ สองพัน กว่าบาทนี่คูณสิบไปนี่ big win สิฮะนี่พันหนึ่งเลยมาเหลืออีกพันกว่าบาทมามาเพื่อนมามา drift มาแหมเหยียบไปแหมไม่เบิ้ลไม่เร่งเครื่องเลยนะไม่เร่งเครื่องโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้คูณสิบสามไปซีเออแปดร้อยสี่สิบห้าบาทยังไม่ได้ทุนเลยฮะยังขาดทุนอย่างต่อเนื่องฮะนี่ช่องอื่นเขาบวกเอาบวกเอาฮะช่องนี้ขาดทุนต่อเนื่องฮะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว scatter มาแบบนี้นะแบบนี้มีลุ้นมีลุ้นอยู่อุ้ยเคอูเคเจฮะ อู้ร้อยหกสิบรอคูณสิบห้าแล้วเฮ้ย เอาดิมีคูณสองต่ออุ้ยอุ้ยดูดูตัวคูณอุ้ยดูตัวคูณอุ้ยดูตัวคูณดี เออ อู้เกือบตายครับ เกือบตุยไปแล้วเกือบตุยไปแล้ว อู้ big win ไม่พอนี่ต้อง mega win super mega win แน่นอนนะ มาจังหวะนี้ จะซูเปอร์ไม่ซูเปอร์รอดูอะดูอะดูสิฮะโอ้ย ดีฮะมันมีตัวคูณเยอะเมื่อกี้ฮะแล้วก็แตก combo ด้วยฮะ แบบนี้มันเข้าแน่นอนนะนี่จากการวิเคราะห์ <laughs> super mega win นะแหมสวยงามแจ่มแจ๋วฮะดูอะสามพันกว่ายังวิ่งไล่ไม่หยุดนะ สามพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะ เออมาเป็นห้าพันสาม มา ลุยต่อฮะมารอบนี้รอบนี้มันสวยฮะนี่ฮะ อุ้ยกำไรแล้วฮะ ลุยกันต่อ นะ มา เดี๋ยวขอล้างน่งล้างหน้ากันหน่อยนะฮะปรับให้มันขยับนิดขยับหน่อยฮะ อย่าไปพึ่งไปอ่านในช่วงนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ นี่ก็ถือว่าบวกเยอะมาอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้นะ เออซื้อไป สองพัน นะได้มา ห้าพัน กว่ากำไรเท่าตัวฮะ การซื้อทุกครั้งแล้วมีกำไรเข้าเท่าตัวนี่ก็ถือว่าคุ้มทุนนะฮะ นะถึงจุดคุ้มทุนเลยจุดคุ้มทุนมาแล้ว นี่ เปี้ยงมานะ เออไปฮะอีกนิดหน่อยฮะนี่ฮะเก็บนิดเก็บหน่อยฮะ เอาฮะเหลืออีกห้า auto สุดท้ายเนี่ยเก็บไปปลายไป แม่ซื้อครั้งเดียวก็ถือว่าคุ้มนะต่อวันนะเล่นไม่ถึงห้านาทีนะ ไม่ได้ชักชวนให้ใครเล่นนะฮะอย่าทำตามเด็ดขาดนะน้องๆหนูๆอย่าทำตามนะเออนะ แต่ถ้ามันอดไม่ไหวจริงๆก็เอาก็จัดไปนะแต่ต้องมีสติฮะทุกครั้งต้องมีสติจริงๆ เอาละฮะเดี๋ยวจบไปแล้วกับเกม Speed Winner นะจากค่าย พี จี นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะก็ฝากติดตามพี่จอร์จด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้พี่จอร์จต้องลาน้องๆกันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
的那道光，未来不黑暗，打破一切恐惧，我的。